ตัวนี้คือ YUNTENG 900L นะครับ ตัวนี้เป็นของแท้เลย พัฒนามาจาก ตัว YUNTENG 900 นะครับ ตัวนี้เป็น แบบพับเก็บมีพร้อมกระเป๋านะครับ แต่วันนี้ เราจะไม่ใช้กระเป๋า นี่ครับ เราก็ได้นะกางเนี่ยผมกางมือเดียวยังได้เลยนะ ก็เป็น ตัว ฐานยึดกล้องครับนี่นะ มันดีกว่าตัว 900 ก็ถือว่าจะมีตัวนี้นะ ที่ยึด เขาจะมี ให้2แบบ จะยึดด้านบนก็ได้นะครับ ตรงนี้กับยึด ข้างล่างนะฮะ นี่ก็หมุนเอา วันนี้ ผมจะลองใช้กับขาตั้งกล้อง นี่ครับ แล้วก็ ปกติขาตั้งกล้องเราจะเคลื่อนที่ไม่ได้ใช่ไหม เราใช้กับ YUNTENG 900L นะครับ แล้วก็ใส่ นะผม ใส่ไปแล้วก็จะถ่ายภาพได้อย่างลื่นไหลลื่นไหลลื่นไหล เสร็จแล้ว นี่ครับ แล้วก็ล็อกเข้าไปนะครับ ยึด ล็อกทั้ง3มุม ส่วนขาตั้งกล้องของผมตัวนี้มัน พังนะ แล้วก็ใส่ได้เหมือนกัน จริงผมใส่ด้านบนก็ได้นะ นี่ไง วันนี้พอดี แต่ว่า ถ้ามัน balance หน่อย อ๋อ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ ขาตั้งกล้อง DOLLY ที่มีล้อ นะครับ จะได้ภาพที่นิ่ง smooth เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ถ่ายภาพด้วย YUNTENG 900L นะฮะ พุท อันนี้ผมจะลองเคลื่อนที่นะครับ ดูภาพนะครับ เราก็จะได้ภาพที่ชัดนะ smooth เลื่อนล้อไปนะครับ ตรงนี้ ภาพ ที่เนียน แล้วภาพโคลส นะ เนี่ยครับ แล้วเราก็ใช้ฟังก์ชันของ ขาตั้งกล้องได้ปกติ นะครับนี่
กล้องใหญ่
ใช่ครับ
งานสตูดิโอ
ถ้าเป็นยิ่งใช่ยิ่งถ้าเป็นกล้องใหญ่แล้วยิ่งหนักกล้องวิดีโออย่างเงี้ยยิ่งใช้ได้ คุ้มเลยนะครับ อันนี้ครับคือ YUNTENG 900L นะครับก็มารีวิวกัน นะครับ ก็นี่ครับคือ YUNTENG 900L นะฮะ วิธีการใช้งานง่ายนะครับแล้วก็พกพาสะดวกพับเก็บได้ถึงที่ระดับมืออาชีพ นะครับผม